สวัสดีครับ ร้าน Mac มอไซค์นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวรถบ้านเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะ กับเจ้า Yamaha Nouvo SX 125 นะครับผม รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่เขาเรียกว่าไงออปชันอะไรต่างๆเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับเป็นสภาพ1ในร้อยเลยที่แบบผมได้มานะ ชุดสีสวยมากนะครับ ต้องบอกว่าชุดสีอะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยจริงๆนะครับ แล้วก็รถวิ่งมาไม่เยอะด้วย เดี๋ยวจะพามาดูกันว่าสภาพตัวรถคันนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมเจ้า Nouvo SX ตัวนี้นะครับช่วงหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าผมหามาได้กี่คันนะครับก็จะถูกส่งออกนอกหมดนะครับผมเพราะว่าเป็นรถที่ออปชันอะไรต่างๆ ค่อนข้างที่จะดีนะครับมันก็เลยถูกแบบเขาซื้อออกไปส่งออกนั่นเองนะครับอย่างคันนี้เองเนี่ยสภาพเนี่ย1ในร้อยเลยนะครับชุดสีด้านหน้าสวยงามมากนะครับเงาตาแตกแบบนี้เลย แล้วก็ตัวเนี้ยในสมัยนั้นนะครับอย่างคันนี้เป็นรถปี 2015 นะครับตัวนี้จะได้เป็นตัวไฟหน้านะครับที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับเขาจะมีเส้นแบบ cut off เหมือนกับรถยนต์เลย แล้วลองดูนะครับกรอบไฟหน้าอะไรต่างๆ เป็นไงใสแบบนี้เลยนะครับนี่มีลูกแก้วมาให้อีกหนึ่งดวงนะครับบังโคลนด้านหน้าสีสันอะไรต่างๆเนี่ยก็คือยังสวยงามแบบนี้อยู่เลยนะริ้วรอยอะไรต่างๆแทบจะไม่มีเลยนะครับแล้ว ในความเป็นแบบรถที่มันมีลักษณะใหญ่แบบนี้นะครับเขาจะได้ล้อแม็กต่างหากนะครับซึ่งเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับผมก้านนะครับนี่จะมีติดสติกเกอร์ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสติกเกอร์หรือเปล่านะครับมันเป็นเหมือนการแบบทำสีมาจากโรงงานเลยตัดขอบแดงแบบนี้นะครับผมตัวล้อแม็กนะครับสภาพคือเนียนสวยเลย ไม่มีรอยงัดยางหรืออะไรนะครับแล้วก็จานเบรกนะครับนี่ด้านหน้านะครับเขาจะใช้เป็นดิสเบรกนะครับลองดูนะครับสภาพความใสของจานนี่คือแบบใหม่มากเลยนะปั๊มเบรกอะไรต่างๆน็อตเนี่ยยังไม่ขยับเลยนะครับแล้วก็นี่ล้อแม็กเป็นล้อแม็กแท้มีเขียนคำว่ายามาฮ่าด้วยนะครับยางด้านหน้านะครับเป็นยางใหม่ๆมาแบบนี้นะครับเส้นดอกยางมีให้เห็นชัดเจนนะครับแล้วลองดูความใสของตัวรถเขาผมให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับว่ารถเขาใสจริงๆเห็นไหมแผงคออะไรต่างๆเนี่ยดำสนิทเลยผมถึงบอกว่าคันนี้ สภาพเนี่ยเหมือน1ในร้อยนะครับตั้งแต่ได้รถมานะครับใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าแบบเขาเรียกว่าไงคุ้มนะเพราะเดี๋ยวนี้รถสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับได้เป็นลูกสูบนะครับกระบอกสูบเป็นแบบไดอะซิลนั่นเองนะครับนี่ลองดูนะครับชุดสีด้านหลังก็ไม่แพ้กันเลยนะพวกสติกเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยเขียน Nouvo SX นะครับสีเข้มแบบนี้นะครับผม แล้วการระบายความร้อนนะครับตัวนี้ก็ยังใช้เป็นตัวหม้อน้ำนะครับผมวิ่งทางไกลๆเนี่ยคือแบบเหลือๆเลยท่ออะไรต่างๆนะครับยังเป็นท่อเดิมๆนะครับทั้งเส้นนะครับสีท่ออะไรต่างๆก็มาสวยงามเลยนะให้ดูตรงนี้ดีกว่านี่ ความสะอาดนะครับความสะอาดสะอ้านนะครับของเจ้าแข้งด้านในเห็นไหมดูนะครับหัวไดสตาร์ทอะไรต่างๆนะครับใสแบบนี้คุณลองคิดดูนะครับว่ารถคันนี้เลขไมล์วิ่งมากี่โลเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์แล้วจะตะลึงนะครับว่ารถใหม่อย่างนี้เลยเหรอแล้วก็ลองดูนะยางด้านหลังนะครับนี่ดอกยางแน่นๆแบบนี้โช้คได้มา2ต้นนะครับรับน้ำหนักได้แบบสบายเลย
เพื่อไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือ2ของที่ร้าน MC มอไซค์นะครับวันนี้เลยจะมาแนะนำวิธีการกดติดตามนะครับสมมุติเราเข้ามาที่ช่อง YouTube นะครับเราพิมพ์ค้นหาคำว่า MC MOCYC ในช่องค้นหาเรียบร้อยแล้วเรากดค้นหานะครับ เราก็จะมาเจอกับช่อง YouTube นั่นเอง และมากดติดตามตรงนี้นะครับ และกดคลิกเข้าไปด้านในอีกครั้งหนึ่งกดเป็นทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาผมอัพคลิปรถอะไรเข้ามาใหม่ๆเนี่ยลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือ2ของที่ร้านนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดหากใครสนใจรถมอเตอร์ไซค์มือ2ของที่ร้านคันไหนนะครับ เราอยากจะถามแบบเร็วๆนะครับ สามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์มือถือ 0805580396 หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือเข้ามาที่ LINE นะครับ และกดค้นหาเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมนี่แล้วก็พิมพ์คำว่า @MC1331 แบบนี้นะครับผมและเมื่อ เจอหน้านี้นะครับก็กดเพิ่มเพื่อนกดแชทนะครับแล้วก็ส่งข้อความอะไรมาก็ได้นะครับ1ข้อความนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้เห็นว่าลูกค้าทักมาแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือ2ได้ราคาดีนะครับ สามารถส่งรูปรถมาทางไลน์นี้ได้เลยนะครับผม ในวันนี้ก็ขอฝากร้าน MC มอไซค์ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
แล้วก็ด้านท้ายนะครับที่ผมชอบของรถรุ่นนี้ ตัวไฟท้ายนะครับเขาเป็นแบบ LED แล้วนะจ๊ะสมัยนั้นนะครับ สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ชุดข้างนะครับยังเป็น ชุดข้างเดิมๆโช้คเดิมนะครับ ปกติเนี่ยรถถ้ามันเป็นล้อแม็กเขาจะไม่ค่อยให้ไดตัวคันสตาร์ทเท้าใช่ไหมแต่รุ่นนี้มีมาให้นะครับ เวลาที่แบตหมดเนี้ยเรายังสามารถที่จะสตาร์ทเท้าได้นี่ชุดสีประมาณนี้นะครับ ให้ดูทั้งคันแบบละเอียดเลยนะครับ เหมือนมาดูรถด้วยตัวเองที่ร้านเลยนะครับ คันนี้ ถ้าผมตีคะแนนชุดสีให้เนี่ยผมให้เลยนะประมาณ 90-95% นะครับนี่พวกสติกเกอร์นะครับคำเตือนอะไรต่างๆ ยังมีติดครบอยู่ทุกจุดแบบนี้นะครับ มีที่แขวนกับข้าวมาให้นะครับกุญแจรถมีมาให้ 2 ดอกนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับรถรุ่นนี้ก็คือ U-box เขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับนี่มีฝาปิดชั้นหนึ่งมาให้ด้วยนะ เอาไว้แบบป้องกันน้ำเข้า ใต้เบาะใหญ่ไหมนี่ประมาณนี้เลยนะครับ สมุดคู่มือ สมุดการรับประกันตัวรถ book service นะครับมีมาให้เหมือนเดิม 2 เล่มนะครับผมน้ำมันรองรับถึงเจ้า E20 นะครับสามารถเติม E20 ได้นะครับ พวกอุปกรณ์นะครับ เครื่องมืออะไรต่างๆ ลองดูครับ มีครบนะครับบล็อกหัวเทียนไขควง สติกเกอร์นะครับในสมัยนั้นนะครับ นี่มีหมดเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมคราวนี้เรามาดูเลขไมล์ตัวรถกันหน่อยนะครับ ว่าวิ่งไปกี่กิโล ให้ดูเลยนะครับคันนี้วิ่งมาแค่ 22,000 กิโลเท่านั้นเป็นไมล์แท้นะ แล้วในปี 2015 เนี่ยนะครับ ตัวหน้าจอแบบนี้ที่มีการบอกละเอียดเนี่ยถือว่าตัวนี้ค่อนข้างให้มาครบ อุณหภูมิหม้อน้ำมีบอก น้ำมันนะครับแล้วสามารถกดปุ่มตรงนี้ดูค่าต่างๆได้ อย่างเช่นการจับทริปนะครับ วัดอัตราการกินน้ำมัน อย่างคันนี้ก็อยู่ที่ 3.2 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ หรือว่าแปลงเป็นหน่วยได้ด้วยเห็นไหมเนี่ยผมแปลงมาแล้วเป็น 30 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ประมาณนี้นะครับผมคราวนี้เรามาลอง test ในเรื่องของ สภาพเครื่องยนต์ระบบไฟตัวรถกันนะครับ เช่นเคยเลยนะครับ ผมก็จะเอามือจับคอท่อให้ดูแบบนี้ เครื่องเย็นๆนะครับ ไม่มีการแอบ warm ก่อน และกดปุ่มสตาร์ทฟังเสียงเครื่องไปพร้อมกันแบบนี้ สตาร์ททีเดียวติดนะครับรถเดิมๆนะรถสวยนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับผมมาแบบนี้เลยนะครับบอกแล้วว่าสภาพ1ในร้อยจริงๆอ่ะลองดูนะครับไฟด้านหน้านะครับอันนี้เป็นไฟต่ำไฟหรี่นะครับติดปกติไฟต่ำนะครับนี่เป็นยิงแสงผ่านลูกแก้วอันนี้นะครับมันจะมี cut off นั่นเองนะแล้วก็ถ้าผมเปิดไฟสูงไฟมันจะสลับขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับมันก็จะเป็นแสงแบบกว้างขึ้นพุ่งไกลขึ้นนะครับประมาณนั้นแล้วก็มาดูเรื่องของตัวไฟเลี้ยวกันฝั่งนี้ติดนะครับอีกฝั่งหนึ่ง นี่เรื่องระบบไฟเรื่องตัวรถเรื่องเครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยผมต้องบอกงี้ว่าผมเนี่ยเช็คตั้งแต่ตอนที่ไปซื้อรถจากเจ้าของเขาอยู่แล้วนะครับก็จะมีการตรวจเช็คเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับรถทุกคันเราขายออกไปเนี่ยถึงไม่ค่อยพบเจอปัญหาอะไรนะครับนี่ไม่ต้องมาส่งหลอดไฟตามหลังกันหรือว่า เขาเรียกว่าไงนะซ่อมให้ลูกค้าทีหลังนะครับเพราะว่าเรามีการตรวจสอบเช็คสภาพเรียบร้อยให้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับผม คราวนี้นะครับมาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย เสียงเครื่องเดิมๆนะครับประมาณนี้ นี่ลองเร่งเครื่องกันหน่อยนะครับดูว่ามีควันขาวไหม คันเร่งนะครับบิดติดตามมือเลยก็ว่าได้นะครับนี่ เห็นไหมไม่มีสะดุดไม่มีวูบไม่มีวอดนะครับทุกอย่างสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผม ประมาณนี้นะคะแนนตัวรถนะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับถ้าผมตีให้คะแนนโดยรวมเนี่ยผมก็ให้อยู่ประมาณ 90-95% เลยรถค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมและถ้าเกิดหากใครสนใจรถคันนี้นะครับที่ร้านเรามีทำอะไรให้บ้างอันดับแรกเราก็จะมีการเช็คสภาพตัวรถให้นะครับตามที่แจ้งไปเลยนี่แล้วก็ถ่ายรีวิวให้ดูแบบละเอียดนะครับมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับรถทุกคันเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ตอนที่ลูกค้ามาดูรถมาสั่งซื้อแล้วนะเราน้ำมันเครื่องเนี่ยได้ใหม่ๆแน่นอนแล้วมีการถ่ายรูปยืนยันให้ด้วยแล้วก็ตัวรถเรายังมีการรับประกันเครื่องให้อีก30วันนะครับแล้วก็ยังมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้นะว่ารถซื้อไปต้องโอนชื่อได้ 100% อย่างแน่นอนถ้าเกิดโอนไม่ได้ใช่ไหมรถมาคืนได้เลยผมรับซื้อคืนให้เต็มจำนวนที่ลูกค้าซื้อไปนั่นเองนะครับแล้วก็ ที่ร้านเรานะครับยังมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยแล้วก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เชียงใหม่หรือว่าอยู่ทางภาคใต้ภูเก็ตอะไรพวกนี้เราสามารถจัดส่งให้ได้หมดนะครับแล้วก็สามารถเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านได้นะแต่ก่อนจัดส่งเนี่ยต้องบอกว่ามีมัดจำนิดนึงก่อนนะครับผมแล้วก็จะส่งรถให้นะครับผมหรือใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงที่ร้านก็สามารถมาได้เลยที่ซอยเพชรเกษม77มาไม่ถูกนะครับโทรหาได้ที่ 0805580396 นะครับหรือจะ add ไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ID Line @MC1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็สามารถทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อรถคันนี้ก็ดีอยากจะจองรถคันนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดหากใครมี Nouvo SX แบบนี้สวยๆนะครับอยากจะขายได้ราคาดีสามารถติดต่อมาได้เลยผมก็ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็จ่ายเงินสดให้ทันทีและที่สำคัญนะมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับรถทุกคันนะครับเราค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่ารับซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับว่าไม่ใช่รถประมูลมา แล้วก็มีการทำสัญญาซื้อขายอะไรต่างๆ ให้ครบชัดเจนนะก็ถ้าเกิดหากใครสนใจรถคันนี้นะครับต้องรีบเลยนะครับ เพราะว่ารถที่ร้านค่อนข้างที่จะมาไวไปไวนั่นเองในวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Nouvo SX คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือ2นะครับผมรถที่เห็นจอดอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถประมูลนะครับผมรถร้านเรามีมากถึง 90 คันเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองเลยนะครับผมที่ www.mcmosai.com นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับทางร้านเรานะครับยังให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือ2ทุกรุ่นนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมใครอยากจะขายรถรุ่นไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่แอดไลน์มาที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้าน พร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรให้ครบชัดเจนหมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีปัญหาไปถึงลูกค้านะครับที่มาขายรถให้กับทางเรานะครับเพราะร้านเรานะครับมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับและมีการจดทะเบียนร้านรับซื้อของเก่านั่นเองนะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ